สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง MM_Cactus Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมารับชมการอธิบายความแตกต่างของ Sepia A กับ Sepia B นะครับ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ก็ไปเริ่มรับชมกันได้เลยครับ อย่างแรกนะครับ ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มารับชม Sepia B ก่อนนะครับ นี่ เอาใหม่นะครับ อ่า ตอนนี้เป็น Sepia B นะครับ นี่ แล้วก็ต้นนี้นะครับ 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 นี่ Sepia B ของเรานะครับ นี่ จะออกน้ำตาลแดงๆนะครับ อันนี้ผมเลี้ยงแดดนะครับ แดดแบบเยอะเลย แบบไม่มุงสแลนนะครับ เพราะว่าจะเร่งให้เขาออกดอกกันนะครับ อาจจะดูเหี่ยวๆหน่อยเนาะ แต่ว่าเขาก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเขาโดนแดดแรงไปหน่อยนะครับ เพราะว่าผมกำลังจะเร่งนะครับ มันจะถึงฤดูออกดอกแล้ว อันนี้พาดู Sepia B ก่อนนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราพาชม Sepia A นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันนะครับ อันนี้คือ Sepia A นะครับ นี่ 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 นะครับ นี่ เดี๋ยวเราวางกับพื้น เผื่อเราจะยก Sepia B ลงมาเทียบเนาะ นี่ครับ นะ แสงมันเข้าวางในนี้แล้วกัน นี่ครับ Sepia A ครับ ลักษณะนะครับลวดลาย ผมว่าผมไม่ต้องอธิบายแล้วล่ะ เพื่อนๆก็คงรู้แล้ว <laughs> ว่าความแตกต่างเขาเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมยก ยกลงมาเทียบดีกว่านะ ให้ภาพมันบรรยายดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมยกลงมาเทียบเลยนะครับ มาแล้วนะครับ นี่ อันนี้ก็คือ Sepia A กับ Sepia B นะครับ อ่า อันนี้คือ Sepia A นะครับ นี่ดูยอดบนนะครับ Sepia B นะครับ นี่ นี่ ดูข้างล่างมั่ง นี่ นะครับ ดู Sepia A นะครับ ตั้งเอานะครับ ตอนนี้เราก็พอเข้าใจกันแล้วเนาะนะครับว่า Sepia A กับ Sepia B แตกต่างกันอย่างไร ผมก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับ Sepia B ของเขานะครับ จะแบบด่างจะจะออกสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาล จะแบบเป็นแบบไม่ค่อยมีลวดลายไม่มีลวดลายครับ เขาจะออกแบบ เป็นสีสีน้ำตาลนะครับ ส่วน Sepia A จะออกลักษณะ เขียวๆนะครับ นี่เขียวๆนี่เขียวแบบอ่อนๆ จากที่ต้นนี้เป็นสีแบบ มันเป็นน้ำตาลน้ำตาลแล้วออกแดงเข้มนะครับ เพราะว่า เขาโดนแดดที่ค่อนข้างแรงนะครับ ค่อนข้างแรง ถ้าต้นนี้โดนแดดค่อนข้างแรงเขาก็อาจจะสีเข้มมากกว่านี้นะครับ เป็นสีแบบอาจจะเป็นสีเขียวแก่นะครับ สีเขียวแก่ แล้วลวดลายเขาอาจจะแบบ จะแบบยังไงมองไม่ค่อยชัดนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ลองอัดแดด เดี๋ยวถ้าอัดแดดนะ สีเขาน่าจะแบบ ไปนะครับ สีเขียวๆอ่อนๆอย่างนี้น่าจะเขียวแก่เข้มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดูจากสีนี้เข้มปีเลย แดงแป๊ดนะครับ นี่แต่สวยนะ ผมว่าสวยดีนะครับ Sepia B นะครับ นี่ดูหน่อของเขานี่หน่อเล็กๆนี่กำลังออกลวดลายกันนะครับ นี่อันนี้ก็คือสีแบบน้ำตาลน้ำตาลดูจากหน่อนะครับ แต่ถ้าเขาโตมาเราไปอัดแดดอย่างที่ผมทำนะ แดงแป๊ดนะครับ สวยนะครับ สวยดีนะครับ ส่วน Sepia A ครับกำลังนิยมนี่ ดูลวดลายของเขาจะแบบเสมอเลย นี่ตรงบั้งหนามของเขานี่จะมีไอ้ขีดตรงนี้ลงมาเห็นไหมครับ บั้งนี้ก็มีบั้งนู้นก็มีนะครับนี่มีทุกบั้งนะครับ เขาจะมีขีดนะครับ ขีดของเขานะครับ เป็นลวดลายเสมอ ดูเดี๋ยวผมหมุนให้ดูรอบตัว เสมอกันนะครับ นี่ นี่ครับ สวยเลยนะครับ สวยไม่แพ้กันนะ บางคนก็ชอบ Sepia B มากกว่านะครับ ผมเคยลองถามดู ทำโพลถามนะครับ บางคนบอกชอบ B นะครับ ชอบ B บางคนก็บอกชอบ A มากกว่านะครับ แล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละคนนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ชอบต้นไหนมากกว่ากัน ลองคอมเมนต์ให้ผมดูหน่อยนะครับ เผื่อจะได้ทราบจะได้รู้กันว่าเพื่อนๆชอบ B หรือ A ครับ B หรือ A มากกว่ากัน อันนี้คือ B นะครับ Sepia B นี่ Sepia B ส่วน Sepia A คือต้นนี้ A นะครับ A ลองลองดูนะครับ ถ้าชอบต้นไหนนะครับ ลองคอมเมนต์ไว้นะครับ โอเค ผมมาอธิบายเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ก็มาอธิบายเรื่อง Sepia A กับ Sepia B นะครับ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็กดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครมีข้อสอบถามคอมเมนต์ไว้ได้เลย อยากให้ทำต้นอะไรเปรียบเทียบกับต้นอะไรนะครับ เดี๋ยวก็จะมาทำให้ชมนะครับ เดี๋ยวจะมาทำให้ชมนะครับ ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวถ้ามีอะไรทำให้ เดี๋ยวผมทำให้ชมเรื่อยๆ แน่นอน ถ้ากดติดตามกด Subscribe ผมไม่พลาดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมทำมาใหม่ๆทุกวันนะครับ โอเค วันนี้ก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย